สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ วาสนาสีทองนะครับ ซึ่งผมจะทดลองทำการตอนลองดูนะครับ ผมก็ดูข้อมูลทั่วๆไปของวาสนาสีทองก็ยังไม่เห็นว่า เขาตอนกันนะครับแต่ผมก็จะลองทดลองดูนะครับว่าการตอนวาสนาสีทองนี่มันจะได้ผลไหมนะครับ ครับผมก็จะ ตอนต้นนี้นะครับ ตอนแถวบริเวณแถวนี้นะครับแล้วก็ พอถ้ามีรากออกก็ตัดไปปลูกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะปล่อยให้โตต่อไปครับเขาก็จะมีหน่อขึ้นมาเองนะครับ ผมก็จะทำการตัดใบออกบ้างนะครับเพื่อให้เห็นลำต้นนะครับ แล้วผมก็จะทำแผลนะครับ ทำแผลไว้ตอนนะครับตอนแรกลอกกาบใบออกก่อนนะครับ โดยผมจะเฉือนเข้าไปนะครับ เฉือนยังเฉียงนะครับขึ้นไป แล้วก็จะ ใช้นี่ครับ เป็นป้ายแท็กนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะพลาสติกบางนะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้ถุงพลาสติกหรือไม่ก็ พวกหลอดกาแฟก็ได้นะครับ มาคั่นไว้นะครับไม่ให้แผลติดกันนะครับ ครับตรงนี้นะครับอย่างนี้นะครับ ทำการแบะถุงนะครับถุงตุ้มตอนก็จะทำด้วย ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับแล้วก็ มาใส่ในถุงไว้นะครับ ก็จะทำการหุ้มนะครับ หุ้มตรงที่เราทำแผลนะครับ ไปเลยนะครับ อาจจะใช้เชือกฟางมามัดก็ได้นะครับขั้นตอนนี้ แต่ผมจะใช้นี่ครับเคเบิลไทนะครับซื้อมาไว้แล้วก็เยอะแยะเลยนะครับก็เลยจะใช้เป็นประโยชน์สักหน่อยนะครับ ข้อดีของอันนี้ก็คือมันสะดวกนะครับแล้วก็ ทำง่ายนะครับ ง่ายกว่าการมัดด้วยเชือกฟางนะครับ แล้วก็แน่นดีนะครับ ก็ดึงนะครับ รัดข้างล่างแล้วก็รัดข้างบนด้วยนะครับ ครับโอเคนะครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การตอน วาสนานะครับวาสนาสีทอง ก็รอดูผลกันนะครับ ว่ารากจะออกหรือเปล่านะครับ ครับหลังจากตอนมาผ่านมาได้2 อาทิตย์กว่านะครับ มาดูนะครับ โอ้จะเห็นได้ว่ารากทะลุออกมาเลยครับ นี่นะครับ มีรากขาวๆทะลุออกมาแล้วนะครับ คือถ้าจะให้ดีนะครับ ปล่อย ไว้สักหน่อยนะครับ ให้ดูรากออกมาเห็นชัดเจนเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นการ ช่วยในการ ขยายพันธุ์ วาสนาสีทองครับ ให้ ติดแน่นอนกว่าการปักชำนะครับ คือปักชำก็ง่ายดีแล้วก็ติดได้นะครับ แต่วิธีนี้เราก็เอาแบบชัวร์กว่านะครับ ก็ลองทำตามกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ